อาหารหลากหลายบรรยากาศในร้านติดน้ำลมเย็นสบายลูกค้าทุกคนสามารถเข้าถึงได้สวัสดีครับผมชื่อโก้นะครับเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือวัดปทีปครับเดิมทีเราเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวไปไหนมาไหนแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเป็นหลักไม่ว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟทุกอย่างนะครับก็เลยอยากจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นของตัวเองสูตรของเรานะครับเริ่มจากทำกินเองลองชิมจากที่ต่างๆมาลองผิดลองถูกปรับมาเรื่อยๆนะครับกลายเป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของตัวเองก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะครับมีจุดเด่นตรงที่เราไม่ใส่ผงชูรส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปรุงรสธรรมชาติจากพืชผักประมาณสิบกว่าชนิดนะครับปั่นให้ละเอียดแล้วก็เข้าไปในหม้อครับน้ำซุปของเรานะครับเราจะเคี่ยววันต่อวันแล้วก็ถ้าเหลือจากการขายเราจะเก็บหัวเชื้อน้ำซุปไว้เพื่อที่จะผสมใช้ในวันต่อๆไปเพื่อความเข้มข้นของน้ำซุปต่อๆไปเรื่อยๆครับเมนูแนะนำของเรานะครับนอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือหมูหรือเนื้อแล้วก็เกาเหลาหม้อไฟแล้วยังมีแคบหมูกากหมูหั่นหนังหมูสดๆทุกวันเคี่ยวทุกวันเพื่อที่จะได้ความสดใหม่ของแคบหมูหรือกากหมูก็จะมีปีกไก่ทอดนะฮะเกี๊ยวกรอบส้มตำผัดกะเพรากล้วยทอดขนมถ้วยไว้บริการท่านทุกๆวันนะครับร้านของเรานะครับสาขาที่หนึ่งนะครับคือตรงข้ามวัดประทีปพีผลนะครับถนนเทียนทะเลนะครับก่อนถึงซอยยี่สิบหกกับรถหน้าวัดถึงร้านเลยนะครับแล้วก็สาขาที่สองนะครับอยู่ที่หลังเซ็นทรัลพระรามสองเป็นสนามฟุตบอลนะครับตลาดทูบีมาร์เก็ตนะครับออนไลน์ของเรานะครับก็จะมี Grab LINE MAN แล้วก็สามารถโทรมาหาเราแล้วก็เรามีพี่วินบริการนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านที่สนใจอยากทานก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็มีบรรยากาศที่แสนสบายๆสมกับสโลแกนร้านเรานะครับราคาหลักสิบบรรยากาศหลักแสนสบายๆครับ